แถว นิ่ง ตามระเบียบพัก
ขอเชิญคณะวิทยากรทุกท่านนะครับ เข้าแถวด้านหลังเสาธงครับ
ขอเชิญหมู่บริการ ชักธงชาติสองคนยกมือ ขอเชิญหมู่บริการ ตัวแทนชักธงชาติสองคนยกมือขอบคุณครับ ขอเชิญหมู่บริการนำร้องเพลงชาติหนึ่งคนยกมือ ขอเชิญตัวแทนบริการนำร้องเพลงชาติหนึ่งคนยกมือ ขอบคุณครับ ขอเชิญตัวแทนหมู่บริการนำสวดมนต์หนึ่งคนยกมือ ขอบคุณครับ กองตุ้ง เชิญผู้แทน ตัวแทนบริการชักธงชาติสองคนครับ